ผ้า ผ้าเลยนะ
ป้าเขาเนี่ยแหละชุบน้ำหน่อยดิของ
น้ำเออทำทำเอาน้ำไปเขาชุบน้ำเขาน้ำเลย
เอา
เปิดแล้วเปิดแล้วแค่ติดลิฟต์ติดลิฟต์ไม่ต้องกดเดี๋ยวหรอก
เขาต้องลงบันไดสิบสิบชั้นนะลงลิฟต์ไม่ได้
สิบเอ็ดชั้นครับชั้นลอยชั้น
มีแถมอีก
ชั้นลอยชั้นนึงครับ
เป็นลมตาย
เข้าไปไม่รอด
ใครตอบแทนไปเน้นตอบแทนเลย
กำลังว่าสิ่งช่วยเหลือ
ไปเตรียมเครื่องย้าย
ผมว่า vdo มันน่าจะบันทึกอะไรไว้บ้างเราลอง
สุภาพบุรุษยกถังออกซิเจนด้วย
เขาบอกเหมือนก็เปิด
เขามี แต่เขามีเอกสาร
ฝากอันนี้ทิ้งรวมไปด้วย
เอกสารเอกสาร
อาตมาดูข้อมูลในนี่
มีมีข้อมูลเอกสารอะไรเขาอยู่บ้างไหมขอไปด้วยมี
ทรัพย์สินเออ จะมาดูเอกสารเกี่ยวกับตัวเขาอ่ะ
เผื่อว่าเขามีบันทึกว่าโรคประจำตัวอะไรเขามีบ้างเปล่า
ก็ครั้งครั้งก่อนนั้นเอา
เคยเห็นเขากินยาอะไรอยู่ไหม
เคยไปโรงพยาบาลครั้งหนึ่งเคยเอาไปส่งแต่ผมไม่ได้ส่งมันเป็น
มีไหมเจอไหม
โอเค
แต่เราถือกล่องของเราไป
เขามีบัตรที่ด้วยเลย
เราจะขึ้น
มีใครบอกว่าเลือดออก
เดินบันไดเหรอ เอาลงบันไดหรือลงลิฟต์เข้าได้ปะ
ลองถามคือเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายยังไงเพราะว่าถ้าเกิดเคลื่อนย้ายเราต้องเตรียมอุปกรณ์แล้ว
ไอ้โก้ครับไอ้เคลื่อนย้ายนี่เอาเข้าลิฟต์เหรอเข้ารอดปะ เอาเข้าลิฟต์รอดไหมครับเนี่ย
ไม่รอดไม่รอดช่วยกันยก
เดินไหม
เดินกัน
ลงบันได
เข้าไม่รอด
ที่เข้าไม่รอด
เดี๋ยวนะถ้าถ้าเป็นเก้าอี้ได้ไหม
โอ้โห
เก้าอี้เพราะว่าถ้าเดินอะผมไม่ไหวนะตัวขนาดนี้
เก้าอี้มันจะ คนไข้จะนั่งอยู่หัวพี่ไม่งั้นต้องต้องรัดอ่ะ